เข้าใจนะ พร้อมยังโอเคถ่ายแล้วนะโอเคขั้นแรกนะครับ เราต้องมาดูช่องนี้ก่อนนะครับ ช่องเชื่อมต่อ เราจะต้องสังเกตช่อง วี ซี ซี นะครับ ช่อง วี ซี ซี เนี่ยคือไฟบวกนะครับ จะมีทั้งหมดสองอุปกรณ์ด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็คือ วี ซี ซี คือไฟบวก ส่วน จี เอ็น ดี ตรงนี้คือไฟลบนะครับ ขานี้ก็คือไฟลบเช่นเดียวกัน จี เอ็น ดี อ่ะเดี๋ยวเราจะมาไล่ทีละช่องนะครับ ก็คือเรามาเอาไฟบวกก่อนนะครับ ไฟบวกหรือ วี ซี ซี เนี่ย อ่ะในที่นี้เดี๋ยวเราจะต่อให้ตรงให้ตรงกับช่องนะครับ ตรงนี้ให้ต่อให้ตรงกับช่องนะ อ่ะทีนี้ วี ซี ซี ต้องไปที่ไหนครับ ต้องไปที่นี่เลยครับ ไป สาม วี ครับ อ่า วี ซี ซี ต้องไป สาม วี นะครับ สาม วี นะฮะ ทีนี้ช่องนี้ก็เป็น วี ซี ซี เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อด้วยสายไฟสีแดงนะ วี ซี ซี นะครับ ก็ต้องไปต่อที่ สาม วี เช่นเดียวกัน อ่า ซึ่งเขาจะอยู่ติดกัน นี่นะครับ นี่คือไฟบวกนะครับ กระแสตรงเนี่ยนี่คือไฟบวกนะ มันสลับขั้วไม่ได้นะครับ ทีนี้ต่อไปสายไฟสีเขียวจะแทนที่ด้วย จี เอ็น ดี นะครับ หรือ ground นะครับ ก็จะต่อที่ ground ซึ่ง ground เนี่ยจะต่อด้วยกันสี่ช่องตรงนี้นะครับ ช่องไหนก็ได้ นะครับ สี่ช่องตรงนี้ช่องไหนก็ได้ เสียบไปเลย อ่า นี่นะครับ นี่ก็คือ ground ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ground ที่อยู่ที่อันตราโซนิกตรงนี้นะครับ ก็ต้องไปต่อที่ ground เช่นเดียวกัน อ่ะต่อช่องไหนก็ได้นะครับ โอเค อ่ะทีนี้ ground ที่เราจะต่อกันอีกอันหนึ่งก็คือ แอล อี ดี ครับ เราดูว่า แอล อี ดี ขาไหนเป็นขาที่สั้น หรือว่าโลหะด้านในเนี่ยเป็นโลหะที่แผ่นใหญ่นะครับ ขาที่สั้นกับโลหะแผ่นใหญ่เนี่ยจะอยู่ในตรงนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ เพราะฉะนั้นขั้วลบก็ต้องต่อเข้ากับ ground เช่นเดียวกันนะฮะ เราก็จะต่อขาลบนะครับ ให้เข้าไปที่ จี เอ็น ดี เช่นเดียวกัน ตอนนี้ จี เอ็น ดี เราจะเป็นสายไฟสีเขียวติดกันสามเส้นนะครับ เป็นเป็น ขั้วลบของ แอล อี ดี ขั้วลบของ Active Buzzer แล้วก็ขั้วลบของ Ultrasonic นะครับ ส่วนสีแดงจะมีสองอันด้วยกันก็คือเป็นไฟบวกของ Ultrasonic และไฟบวกของ Active Buzzer นะครับ อ่าต่อไปตรงกลางเราจะต่ออะไรครับ เราต้องดูที่โค้ดนะครับ เราจะต้องดูที่โค้ดอ่ายกตัวอย่างโค้ดของครูเนี่ย โค้ดของครูเนี่ย Trig pin อยู่ในช่อง ยี่สิบสาม Echo pin ช่อง ยี่สิบสอง Buzzer pin ช่อง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ แอล อี ดี pin ช่อง สี่อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อจากอันง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจาก แอล อี ดี pin แอล อี ดี pin มันบอกไปอันที่สี่ใช่ไหมครับ แอล อี ดี pin คืออะไร คือขั้วบวกของ แอล อี ดี ครับ ขั้วบวกของ แอล อี ดี เมื่อกี้ขั้วบวกเราอยู่ทางด้านขวา ไปช่องหมายเลขสี่นะครับ ช่องหมายเลขสี่ก็คือ ดี สี่ ครับ เราหา ดี สี่ ให้เจอ อ่า นี่ครับ นี่คือ ดี สี่ นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว ต่อไปไล่ขึ้นไปนะครับ เป็น buzzer pin ช่อง ยี่สิบเอ็ด ครูเขียนอธิบายไว้แล้วนะครับ ว่าช่อง ยี่สิบเอ็ด คือใช้เสียบสาย ไอ โอ ใน Active Buzzer Module เพราะฉะนั้นตรงกลางตรงนี้นะครับ ที่ตรงกับช่อง ไอ โอ อ่ะทุกคนดูช่อง ไอ โอ นะครับ เนี่ยช่อง ไอ โอ ช่องที่สอง เราก็เสียบเข้าไป อ่ะเสียบเข้าไปนะครับ แล้วเสียบช่องอะไรครับ ยี่สิบเอ็ด เราหาช่อง ยี่สิบเอ็ด ให้เจอ นี่ครับช่อง ยี่สิบเอ็ด อยู่นี่ ชึบ อ่า ตอนนี้เราได้สองตัวแล้ว ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น Trig กับ Echo ซึ่ง Trig กับ Echo เนี่ยเขียนบอกไว้แล้วนะครับว่า Trig Trig คือช่องที่สอง ช่องที่สองอ่ะเราเสียบสายลงไปเลย Trig อ่ะเสียบลงไปต่อช่อง ยี่สิบสาม นะครับ เราก็เสียบช่อง ยี่สิบสาม ส่วน Echo นะครับ ในตัวอย่างครูบอกว่าเป็นช่อง ยี่สิบสอง นะครับ ก็ให้เสียบสายในต่อในช่อง Echo นะครับ อ่ะโอเค ตรงนี้ก็จะไปต่อในช่อง ยี่สิบสอง นะครับ โอเค ประมาณนี้นี่คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทดลองดูนะครับ วิธีการทดลองก็คือเสียบสาย Micro ยู เอส บี นะครับ เข้ากับ อี เอส พี สามสิบสอง ด้านบนนะครับ เราจะไม่เสียบตัวล่างนะ เราจะเสียบตัวบนนะครับ เสียบตัวบน อ่ะเสียบตัวบน ทีนี้หลังจากที่เราเสียบแล้วนะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้ครับ ไปที่ Tool เลือกเลือกบอร์ดก่อนนะครับ ว่าบอร์ดเราเลือกถูกหรือยัง เป็น อี เอส พี สามสิบสอง Dev Module หรือยัง ถ้าเลือกแล้วกดติ๊กแล้วก็ไปเลือกพอร์ตครับ เลือกพอร์ตหรือยัง อ่าโอเค ถ้าเลือกเสร็จแล้วกดอัปโหลดเลยครับ รอสักครู่หนึ่งอ่ะกดบูตค้างไว้สามวิ อ่ะเอาใหม่ ไม่ทัน โอเคครับ เรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้นะครับ Active Buzzer เราทำงานแล้ว ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้ของเราทำงานนะครับ Ultrasonic ทำงานให้เราไปที่ Serial Monitor นะครับ ที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับ กด Serial Monitor แล้วตรงนี้จะขึ้นมานะครับ เป็นเซนติเมตร สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่าครูเอาวัตถุเข้าใกล้ Ultrasonic ในระยะ ในระยะ สิบ เซนนะครับ โค้ดบรรทัดเนี้ย โค้ดบรรทัดที่ห้าเนี่ย เราบอกว่าเมื่อไหร่ที่มีวัตถุเข้าใกล้เป็นระยะ สิบ เซน จะมีเสียงเตือนนะครับ เราจะแก้ไขโค้ดตรงนี้ได้ สมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนเป็น ยี่สิบ เซน เราก็เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นะครับ พอมันเข้าใกล้ในระยะ ยี่สิบ มันก็จะดัง อ่า ในที่นี้ก็คือระยะ สิบ เซนนะครับ เห็นไหมครับ เก้าจุดห้าเจ็ด เสียงดังแล้ว เข้าใกล้ อ่า เนี่ยก็คือหลักการของอัลตราโซนิกกับเซ็นเซอร์ถอยรถยนต์ ประมาณนี้ครับ โอเค